มาเช็คสินค้าขายดีก่อนเริ่มขายบน TikTok
ให้เราเข้ามาที่เว็บไซต์ kalodata.com นะคะ ให้กดไปที่มุมตรงนี้เพื่อสร้างบัญชีก่อนเข้าใช้งานนะคะ ตรงนี้สามารถสมัครแบบเบอร์โทรหรือว่าอีเมลต่างๆได้เลยนะคะ ก็เลือกสมัครได้เลย หลังจากที่สมัครเสร็จเรียบร้อยก็ให้ทำการล็อกอินนะคะ แล้วก็เข้ามาใช้งาน ตอนที่เราเข้ามาใช้งานครั้งแรกนะคะ ตรงนี้เนี่ยจะมีโหมดในการทดลองใช้อยู่ 7 วันนะคะ แต่ว่าโหมดในการทดลองใช้ฟรีเนี่ย 7 วันเนี่ยตรงหมวดหมู่เนี่ยจะไม่สามารถดูได้นะ ซึ่งตรงนี้เราสามารถขอรับสิทธิ์เป็นแพ็กเกจระดับองค์กรได้ 1 วันนะ ให้เราคลิกไปที่มุมขวาบนตรงนี้แล้วก็เลือกไปที่การจัดการสมาชิก แล้วก็เลือกไปที่ข้อมูลพื้นฐาน หลังจากนั้นเมื่อเข้ามาที่หน้านี้นะคะ ตรงนี้เนี่ยจะมีให้เรายืนยันเบอร์โทรศัพท์หรือช่อง TikTok ของเรานะคะ ก็เลือกยืนยันอย่างใดอย่างหนึ่งไปนะคะ ก็อันนี้เลือกยืนยันเป็นเบอร์โทรศัพท์ละกัน เมื่อยืนยันเสร็จเรียบร้อยก็จะได้รับสิทธิ์เรียบร้อยนะ หลังจากนั้นก็มาคลิกที่ตรงหมวดหมู่ตรงนี้นะคะเมื่อมาคลิกที่หมวดหมู่เสร็จเรียบร้อยแล้ว ตรงนี้ก็จะขึ้นมาเลยนะคะว่าสินค้าไหนเป็นสินค้าที่ขายดีนะคะ ก็จะมีพวกความงามของใช้นะ แล้วตรงนี้ก็จะเป็นสินค้านะคะ ว่าเป็นสินค้าเป็นอะไรนะ ลองเข้ามาดูได้เลย แล้วก็จะมีรายได้นะคะ การเติบโต แล้วก็จำนวนร้านค้านะคะ ที่มีอยู่ในหมวดหมู่นี้นะ แล้วก็รายได้เฉลี่ยต่อร้านนะคะ ตรงนี้นะ แล้วก็จะมีพวกหมวดหมู่ต่างๆนะคะ ในอันดับถัดไปนะ ลองเล่นดูได้เลย สมมุติว่าลองไปดูในอันดับอื่นๆนะคะ ว่าลองดูในอันดับที่น้อยๆลงหน่อย อย่างเช่นอุปกรณ์สัตว์เลี้ยงละกันเนอะว่า ตรงนี้ถ้าสมมติจะขายอุปกรณ์สัตว์เลี้ยงนะคะ จะมีแบบรายได้อยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ แล้วก็จำนวนร้านค้าคู่แข่งของเรานะคะ จะมีอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่นะคะ ตรงนี้ คราวนี้สำหรับใครนะคะที่มีหมวดหมู่เฉพาะอยู่แล้วนะคะ ลองเข้ามาดูตรงนี้ก็ได้ กดไปที่หมวดหมู่ตรงนี้นะ เราก็เลือกไปนะคะว่า หมวดหมู่ที่เราต้องการเนี่ยจะเป็นอะไรบ้าง อย่างเช่นว่าสมมติว่าเป็นอุปกรณ์สัตว์เลี้ยงละกัน สมมุติเราขายเป็นอุปกรณ์สำหรับนกละกันอ๋อลองกดเข้าไปดูนะ แล้วก็กดยืนยันนะคะอ่ะเสร็จแล้วให้กดตรงนี้นะคะที่เขียนว่าส่งนะ กดเข้าไปอ่ะเมื่อกดส่งเสร็จเรียบร้อยนะคะ ตรงนี้ก็จะขึ้นมาว่าสินค้าตัวไหนนะคะที่ขายดีนะคะ แล้วก็รายได้นะคะ แล้วก็จำนวนร้านค้านะคะที่เป็นคู่แข่งนะคะในการทำงานตรงนี้นะคะอ่ะลองกดเข้ามาดูได้เลยนะ ตรงนี้แล้วก็หมวดหมู่อื่นๆนะคะ ว่าในอุปกรณ์สำหรับนกเนี่ยมีอะไรบ้างนะคะ ที่เป็นยอดขายที่ขายดีนะคะ ในหมวดหมู่นี้นะ คราวนี้ยังไม่หมด ถ้าขึ้นไปข้างบนตรงนี้นะคะ มันจะมีหมวดหมู่เฉพาะทางด้วยที่มียอดแข่งขันน้อยนะคะ ลองกดเข้าไปดูนี้ก็จะเห็นรายการต่างๆนะคะ ขึ้นมาว่าเป็นสินค้าชนิดไหนบ้างนะคะ รวมถึงตรงนี้นะคะจะเป็นหมวดหมู่ที่กำลังเติบโตแบบก้าวกระโดดนะคะ ก็กดเข้าไปดูนะคะว่ามีหมวดหมู่อะไรบ้างนะ ก็จะมีพวกของขวัญนะคะต่างๆ สินค้าอะไรเป็นอะไรนะคะ เราก็ลองกดเข้าไปดูนะคะได้เลยนะ แล้วก็จำนวนร้านค้าต่างๆนะคะ เพื่อที่เราจะได้ใช้ข้อมูลตรงนี้เป็นไอเดียว่าสินค้าตัวไหนเป็นสินค้าที่ขายดีบน TikTok นะ
ส่วนใครที่สนใจเป็นแพ็กเกจตัวเต็มของ Kalodata นะคะ สามารถคลิกที่ลิงก์ด้านล่างเพื่อรับส่วนลดได้เลย
ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะ